สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปฟังระบบเครื่องเสียงนะครับ ชุดใหญ่นะครับ ในรถ Benz GLE ห้าร้อย อี นะครับ ตัวนี้ครับ รวมถึงนอกจากนี้แล้วยังทำระบบ interface Android ที่เป็นที่นิยมกันจริงครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่ารถ Benz นี่นะครับ เป็นอะไรที่น่าติดตั้งมากครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ Benz GLE ครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่พี่ใหญ่ในตระกูล Benz เลยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันครับว่าข้างในติดอะไรกันบ้างนะครับ โอเค แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Benz GLE คันนี้แล้วครับ นี่ครับ จะให้ดูว่าด้วยงานติดตั้งของเรานะครับ ก็จะติดลำโพงทุกอย่างเข้าช่องนะครับ แต่ไฮไลท์นี่ครับ Tweeter ครับ TopPalace สามมิติครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูเลยนี่ เข้ารูปสวยงามครับ ของ GLE มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เราดูนะครับ ดับเครื่องปุ๊บ มันเก็บนะครับ กดสตาร์ททีนะครับ มันทำงานครับ แล้วผมยืนยันเลยนะครับว่าขณะที่มันหมุนออกมานะครับ เวทีเสียงเนี่ยจะกว้างกว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วผมจะให้ดูทรงครับ ขยับให้ดูว่านี่ครับทรงที่ของรถ Benz GLE นี่นะครับ ก็จะยาวนิดนึงครับ แต่สวยงามครับ ลองดูภาพรวมๆตรงนี้ครับ แล้วคันนี้ก็ยังติดนะครับ Amp Processor ครับของ Helix ครับ มีหน้าจอนะครับ นี่ครับ มีหน้าจอมาใช้ในการสั่งงานด้วยนะครับแล้วคันนี้เนี่ยนอกจากจะเปลี่ยนชุดลำโพงแล้วเนี่ยยังมี Power Amp Processor ด้วย เดี๋ยวไล่กันดูครับว่ามันมีอะไรบ้าง อันแรกก่อนฟังเสียงก่อนครับ โอเค เล่นครบระบบนี้ผมว่าสะดวกใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน นอกจากเสียงดีแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมเอาเพลงเดิมนะครับในการเทสนะครับ เพราะว่ามันฟังได้ชัดเจนครบถ้วนครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ลองฟังทั้งเสียงเปียโนนะครับ เสียงบรรยากาศของห้อง
朋友越来越多，
เสียงนักร้องนะครับ บัสโซ
但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
และที่สำคัญคือเมื่อใส่ amp processor แบบนี้นะครับ
窗外车水马龙，
นักร้องเนี่ยจะอยู่ตรงเวทีเสียงตรงกลางแถวนี้เลยนะครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。
โอเคสักเพลงครับ
在某。
ก็เบสเหลือเฟือครับ เสียง hand drum นะครับ มือที่กระทบไปที่หนังกลองก็ชัดเจนครับ อยู่แถวบริเวณตรงกลางแดชบอร์ดแถวนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วคันนี้ครับเรามาดูครับ กดปุ่มนี้นะครับ ที่ครับ ระบบจะเปลี่ยนเป็น Android ทันที อ่า และเสียงเข้ายังไงนะครับ มาอันนี้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าเรามี processor Helix ตัวนี้ เรากดปุ่มนี้ครับ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นี่ครับ ระบบจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็มาดูระบบ Android ครับที่ผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับ โอเค แล้วมาดูระบบกันเลยครับว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะครับ นะครับ รถเบนซ์นะครับ ที่มีติด Android ตัวนี้ครับ มาดูอันแรกครับ จุกครับ การฟังเพลงออนไลน์นะครับ ที่สำคัญคือพอติดระบบเครื่องเสียงชุดนี้ไปแล้วเสียงดีขึ้นด้วยเห็นไหมการฟังเพลงออนไลน์ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไป volume เราเพิ่มได้ครับ อ่า จากจุกแล้วนะครับ touch screen ได้เลยครับ ทุกท่านจะเห็นว่าเรา touch screen ได้เลย มาดู เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ การดูไฟล์หนังครับ ทุกชนิดครับ ไม่ว่า เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ นะครับ นี่ฮะ forward ได้เลย เรียกว่ารถแบบนี้เป็นความบันเทิงเคลื่อนที่เลยครับ นะครับ อ่า จากนี้แล้วครับ มาดู YouTube ผมชอบมากครับ YouTube ครับ เพราะว่าผมอย่างเช่นว่ากรณีไปต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วกลับมาเนี่ยอยากจะติดตาม เขาเรียกว่าข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ดูได้เลยครับ โดยการพิมพ์นะครับ อ่า อย่างเช่นนี้ครับ หวย สามสิบ ล้าน อ่า ผมไม่ได้ดูว่า เออ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าไปต่างประเทศมาหลายวันนะครับ ไม่ได้ดูเลยที่นู่น เห็นไหมก็ตามข่าวได้เลย จาก YouTube นะครับ หรือจะฟังเป็นเพลงอะไรก็ได้ YouTube นะครับ พิมพ์ได้เลยครับ พิมพ์ก็ได้นะครับ เอาแบบพวกเป็นกระแสตอนนี้เลยครับ นี่ครับ นี่แล้วเราก็ยังดูมิวสิกวิดีโอแบบนี้ก็ได้ครับ นี่คือ YouTube ครับ โอเค ต่อมาครับ Google Map ครับ Google Map นี่ครับ เราจะเดินทางไปที่ไหนครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ล่วงหน้าเลยครับว่ารถติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ จะไปอย่างเช่นนี่ครับ Emporium เห็นไหมครับ แค่สั่งงานด้วยเสียงเท่านั้นเองครับมาเลย นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าจากที่ผมจะไปนะครับไปที่ Emporium เนี่ย นะครับ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับออกส้มๆคือรถเยอะเป็นบางส่วนครับสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เดินทางไปที่นู่นนะครับแล้วก็ เนี่ยสีแดงก็จะรู้ว่ารถติดหรือเปล่านะครับทำให้จริงๆแล้วผมขณะขับรถเนี่ยผมก็สามารถ plan เส้นทางล่วงหน้าได้เลยครับรวมถึงยังมี option ที่ว่าจะไปอีกทางนึงเป็นทางเลือกให้เราด้วย
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
นะครับยังนำทางได้อยู่เห็นไหมครับ แล้วขณะที่เรานำทางอยู่ครับเราก็กลับมาดู YouTube ได้ด้วยเลย กดแบบนี้ เห็นไหมครับกลับมา Google Map ก็ได้ครับ แบบนี้ครับ work มากๆครับอันนี้ครับแล้วก็มาดูอีกครับคันนี้ก็ยังใส่ทีวีดิจิตอลด้วยครับกดปุ่มไปอีกทีหนึ่ง
บางที
นะครับเป็นทีวีดิจิตอลเลยครับ
บรอสซี่สตอตมันแล้วก็ เดนโกลันเนี่ย
สั่งงานด้วยรีโมทครับเปลี่ยนช่อง
เล่นเหมือนกันเลย
เห็นไหมครับ โอเคจากตรงนี้แล้วครับมาดูไฮไลท์ต่อด้านหลังครับเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่ครับคันนี้ก็ยังมีติด เพิ่มความบันเทิงด้านหลังครับด้วยจอ Android ครับติดหัวหมอนเบนซ์นะครับ ซึ่งนี่ครับบางมากครับเห็นไหมครับสวยงามเลยทีเดียวลองมาดูได้แล้วก็มาดูลูกเล่นครับเราก็สามารถที่จะ เข้าระบบ Android นะครับ กดแอปนะครับ เห็นไหมก็จะมีลูกเล่นครบเลยครับ นะไม่ว่าจะดู เอ็ม เอ็กซ์ Player YouTube พวกนี้ได้หมดครับ
นี่คือจะทำการทดสอบ
นี่ครับมาลองดูครับ ก็เห็นไหมเราดูหนังได้เลย นะครับตัวนี้ก็สามารถจะเสียบหูฟังได้ นะครับสามารถจะแยกการฟังข้างหลังได้และที่สำคัญตัวนี้คือเห็นไหมภาพชัดทีเดียว ตัวนี้เป็นภาพแบบ เอช ดี นะครับภาพชัดมากนะครับ
ก็
ดูไฟล์หนังแบบ หนึ่งพันแปดสิบ เลยครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
พี่รู้สึก
เออพี่รู้สึกว่ามัน มันมันพุ่งเลย
มีลำโพงในตัวด้วยครับเสียงที่ออกมาคือเสียงจากลำโพงในตัวนะครับ
บอลก็จะมาได้เร็ว
นะครับปิดเปิดก็ได้นะครับ
เมื่อกี้ถ้าถ้าสังเกตก็คือเรื่องช่วงล่างช่วงล่างก็คนที่แบบเอ่อชอบสปอร์ตมันก็จะทำให้เกาะถนนมากขึ้นนะครับ
นะครับ แล้วก็เรามาดูกันครับเอวี
สมรรถนะในเรื่องที่ว่ามัน
ก็คือดูตามจอตัวหน้าเห็นไหมฮะ
เกาะการเกาะถนนเนี่ยมันจะส่งผลเรื่องการควบคุมพวงมาลัยครับทำให้
ข้างหน้าดูทีวีดิจิตอลอยู่นะครับ
ง่ายมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับ
ข้างหลังก็ดูได้เหมือนกันเลย
ต้องบอกก่อนนี่คือมันเป็นรถ
นะครับ
ขับสี่นะครับ มันก็จะทำให้
หรือไม่เอาครับก็กลับมานะครับมาดูที่แอปนะครับ
เกิดการเสียดทานมากขึ้น
แล้วโหมดสปอร์ตนี่มัน
นะครับ ก็จะเล่นได้ YouTube พวกนี้ก็เปิดได้
มากขึ้นมากขึ้นเยอะมากครับ
นะครับ เพียงแต่การแชร์สัญญาณเน็ตเท่านั้นเอง
ตัวนี้เองก็มีโหมด
ครับเราก็ต้อง search สัญญาณเน็ต แต่ว่าอันนี้ก็คือทำเหมือนข้างหน้านะครับ
จะมี
ง่ายๆนะครับ ก็เราข้ามไป นะครับ นี่คือความล้ำๆของ
Sport Plus
Android ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง ดูอะไรทุกอย่างเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งเลย
หลายโหมดนะฮะ
นะครับ แอปพลิเคชันครบครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับ
อันนี้เราใช้ในโหมดของอะไรครับน้องเอ็มครับ
โอเคแล้วลองดูครับ จอตัวนี้ใหญ่มากครับ
Sport Plus
สิบ นิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าครับ ก็เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ย Benz GLE คันนี้ครับ ระบบบันเทิงครบครันครับ นะครับ นี่ครับ ดูความสวยงามครับ ใครที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ มาพูดคุยกันได้ครับ มาสอบถามได้นะฮะ ที่ Mirage Audio ครับ โอเค วันนี้ก็ผมรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
เหมาะดี
สวัสดีครับ
มากครับ